พี่น้อง ปูหนีบมือพี่น้องบ่ปล่อยจักเทื่อ
หองมึง
เอ้ย
มาตลอดมึงดู
ไปเถอะขะลึงแตง
ไว้เด้อ
ขะลึงแตง
ให้เด้อ
ขะลึงแตง บ่ออกเลยนะ
ไอ้ไอ้ บ่ต้องดึงแม่ปล่อยมันปล่อยวางวางแม่วางแม่เอาเอาเอามันห้องมือไอ้แม่มันหาไตไป
เอ้ยพี่น้อง สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องพอดีมื้อนี้ข้าพเจ้ากับภรรยาเนาะพากันออกมาโละขุดปูเนาะตอนนี้ก็คือเป็นเสียมแล้วก็มีของเนาะอุปกรณ์ของเฮาก็สิมีแต่ซ้ำนี่แหละเนาะ ก็สิพาบรรดาพ่อแม่พี่น้องไปโละขุดปูอยู่ตามทงไฮ่ทงนาเอ้ยทงไฮ่ทงนา ทงไฮ่ทงนาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้นี่มันสิมีคือแต่ก่อนหรือว่าบ่มีเนาะก็เกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าความอุดมสมบูรณ์อยู่ในบ้านเฮาณตอนนี้นี่มันเป็นแนวใดมันเปลี่ยนแปลงไปหลายหรือว่าน้อยส่ำใดก็เกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อู้ฟ้าลม แฮงพี่น้องเฮาก็ ไปที่ละเนาะไปเห็นฮูปูอยู่บ่อนใดก็สิหยุดขุดไปเป็นบอนเป็นบอนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตของข้าพเจ้าเนาะนับตั้งแต่อ่าเริ่มเป็นบ่าวมา ข้าพเจ้าเคยขุดตั้งแต่ตอนที่ว่ายังอ่าน้อยๆส่ำนี้เนาะเคยไปจกปูจกนั่นแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ บ่ได้โละเลยก็มามื้อนี้เติมเนาะ โอ้สิเป็นแนวใดพี่น้องไปลุ้นพร้อมๆกัน โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณสามชั่วโมงเนาะโอ้ไกลขนาดพี่น้องที่เรามามื้อนี้เนาะแล้วก็พู้นพอดีมาเห็นอ่ามีน้องๆประมาณ สองสาม คนนี่แหละเห็นเขามาโละคิดว่าเขาเจ้าก็น่าจะมาโละขุดปูคือเราเนาะแล้วก็ เราก็โละไปโละมาเขตนี้แหละแล้วก็พอดีมาเห็นรูมันอยู่นี่รูหนึ่งเนาะนี่ รูปูพี่น้อง นี่เนาะ มันก็สิเป็นลักษณะอยู่แบบนี้แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิมีโตบ่มีเนาะเดี๋ยวเราสิลองขุดเบิ่งพี่น้องนี่ เนาะ อันนี้รูปูพี่น้อง ลองขุดเบิ่งเนาะครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
หอบสาวกว่าปี
คันถ้าว่าเห็นท้ายแบบนี้แล้วก็ขุดบ่ได้นี่พี่น้องบ่ต้องแปลกใจเนาะ <laughs> บ่เคยขุด อันนี้เว้าความจริงเนาะ สิได้กินอยู่บ่ <laughs> พี่น้องมื้อนี้
พอดีเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วก็ตอนเช้านี่ฝนตกแห้งน้ำมันก็เลยว่าได้
เดี๋ยวลองจกก่อนอ้าเห็นเห็นโตแล้วพี่น้องเออออกมาเอออ้าเออ
โอ้ยปูเนาะเจ็บ
เดี๋ยวนะพี่น้องเนาะ
เบิ่ง
กามมันหักพี่น้องหนีบคามืออยู่ตะปูอยู่พี่แล้วพี่น้องเนาะคือแบบเวลาขุดปูนี่นี่แหละเนาะคือแบบก่อนที่ว่าเฮาสิได้ตัวมันคือเฮาต้องได้เจ็บก่อนหั่นน่ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ยังหนีบอยู่พี่น้อง <sighs> ตัวมันหลุดออกแล้วนะแต่ว่ายังหนีบอยู่อันนี้หักดิ
บ่ฮักใช้เลย
ตัวแรกแหกมานพี่น้อง
เอ้ยคืออะไรของอีน้ำหนอง
นี่นะตัวแรกแหกมานตะปูของเขาพี่น้อง
ปูนี่อีปี
เออนี่พี่น้องปูนีบอีปิเนาะแดง <laughs> ไม่เห็นเนาะ
ออกจะ
พอดีช่วงนี้ฝนตกมันก็เลยว่ามีน้ำลายหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> จกปูพี่น้องนี่นะพี่น้องเนาะตะปูที่ว่านางเพิ่นบอกขุดโอ้ยความใหญ่นี่นี่สำนี้นะใหญ่พี่เล็กพี่น้อง
ก็มีบ่
แต่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยเฮาก็สิเอาหมดเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะพอดีเฮามาแล้วก็เห็นหูนี่งามงามเนาะนี่นี่กล่องซูมมาเบิ่งเลยเนาะรูปรูพี่น้องเนาะคันมันเป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างจะเอาง่ายหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามันบ่ได้อยู่คันนาพี่น้องเนาะอ่า นี่เห็นโตมันแล้วอะอะอะนี่พี่น้อง
ตัวน้อยหน่อยเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่อย่ากัดเด้อย่ากัดเด้เออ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 เห็นนะปรูพี่น้องเออใส่ลงไปแล้วก็โละต่อแบบนี้หูงามงามเนาะพี่น้องอันนี้เนาะเคยเห็นแต่สาวพรไปขุดมื้อนี้ฮอดรอบเฮามาขุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แล้วเนาะ
เออฮอดละนี่ปูพี่น้องนี่
อยู่กลางนาได้ไวเนาะ
อยู่กลางนานี่ได้ไวตามความเชื่อของคนสมัยแต่ก่อนเนาะถ้าหากว่ามันในมือเอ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 อคือแบบเนาะตามความเชื่อของคนแต่ก่อนน่ะเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าตะปูนี่หนีบมือแล้วก็เพิ่นสิเว้าอ่าเป็นคำคำหนึ่งแบบอ่าจำลองการฮ้องการอันนั้นของฟ้าแหละเนาะแบบจำลองว่าเป็นฟ้าฮ้องฟ้าผ่าสิแล้วก็ตะปูนี่มันก็สิปล่อยเนาะตามความเชื่อของคนแต่ก่อนก็บ่ฮู้ว่ามันจริงหรือว่าแท้ส่ำใดเนาะอ้าเออขลึงแตงขลึงแตง
ปล่อยบ่
ประมาณนั้นแหละเพิ่นเพิ่นสิเว้าประมาณนั้นน่ะเนาะ
มันก็ปล่อย
ขลึงแตงขลึงแตงว่าซั่นพี่น้อง
นี่มันบ่ครบแล้วเด้คลึงแตง
เดี๋ยวนี้บ่ครบแล้วพี่น้องโอเคนี่เนาะพี่น้องเนาะได้มาอีกตัวหนึ่งวิธีการจับปูที่ถูกวิธีก็คือจับขามันเนาะจับขาหรือว่าจับเอ่ออันบอนที่ว่าครีมมันนี่มันไปบ่ฮอดนะเนาะถ้าหากว่าจับบอนอันนั้นก็สิถึกมันครบเนาะนี่จับแบบนี้มันมันมันหนีบบ่ฮอดพี่น้องเนาะแล้วเราก็เอาใช้ของใส่เอ๊ะขลึกแตงขลึงแตงมันบ่พอเอ่อ
ของ
ขลึงแตงขลึงแตงขลึงแตง
ปล่อย
ปล่อย เนี่ยบ่ครบแล้วดิ
มันหยาดเปล่า
มันหยัดเปล่า เด็กกระลึงแต้งหลายรอบขนาดนั้นก่อนจะปล่อยอยู่เนาะ มันน่าโชว์วิธีการจับปูเลย โอเคนะพี่น้องนะพอดีเขายางมาแล้วกันนี่เห็นอยู่นี่สองหู นี่เนาะ งามงามพี่น้อง หูนี้หูหนึ่งนี่ นี่เนาะ นี่แล้วก็อยู่นี่อีกหูหนึ่งพี่น้อง เนาะ นี่ ก็เดี๋ยวเขาสิขุดไปเทละหูเทละหูเนาะเอาไปเทละโตเทละโต เอาหูตัวนี้กันพี่น้อง คันถ้าว่าเป็นหูไม้นี่มันสิบ่เลิกปานใดเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นหูเก่านี่ค่อนข้างจะอยู่เลิก คือตัวนี้นี่น่าจะอยู่เลิกพอสมควรเนาะ จากประสบการณ์การขุดที่ผ่านมา
สองสามหู
สองสามหู สู้เหรอสู้เหรอ นี่พี่น้อง นี่เนาะ ปรูพี่น้องนะ กะเลิกพอสมควรเนาะสำหรับหูนี่นะ มันเป็นหูค่อนข้างเก่านี่ขี้ควายก็หลายหลายพี่น้อง พี่น้อง ปูหนีบมือพี่น้องบ่ปล่อยจักเทื่อ
หอมมึง
สมัยแต่ก่อนเนาะมีผู้เฒ่าผู้แก่เขาเว้าว่าคันถ้าหากปูหนีบมือแบบซี้แล้วก็ให้เว้าแบบอ่าให้เว้าแบบเป็นเสียงฟ้าฮ้องฟ้าผ่าน่ะขู่มันอย่างเช่นว่าคะลึงแต้งซี้น่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิใช้ได้ผลหรือบ่ได้เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันเนาะ คะลึงแต้ง บาดทำอิฐพี่น้องบ่นั่น เอ้ย
มาตลอดมึงดู
ไปเถอะคะลึงแต้ง
ไว้เด้อ
คะลึงแต้ง
ให้เด้อ
คะลึงแต้ง บ่ออกเลยนะ
ไอ้ไอ้ บ่ต้องดึงแม่ปล่อยมันปล่อยวางวางแม่วางแม่เอาเอาเอามันห้องมือไอ้แม่มันหาตายไป
เอ้ยพี่น้อง
เห็นเบาๆบ่ต้องหายใจ
อ่า
ไอ้แหงดึงแหงขาบเด้
เอออ่า
นี่
เอาละเอาละ เนาะพี่น้องเนาะ คะลึงแต้งนี่คือสิใช้บ่ได้เนาะคะลึงแต้งไปหลายรอบแล้วก็ ยังบ่ปล่อยบัดมันสิปล่อยก็คือมันปล่อยเอง บ่เกี่ยวกับคะลึงแต้งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาย่างมาย่างมาแล้วก็มาเห็นอยู่นี่อีกหูหนึ่ง เนาะ ก็หูค่อนข้างจะงาม แต่ว่ามันหูค่อนข้างเก่าเนาะแต่มีอยู่ แต่บางทีมันอาจสิอยู่ลึกเนาะหูแบบนี้เนาะจากประสบการณ์ที่เคยขุดมา อ่าสี่ห้าหูพี่น้อง ท่านถ้าว่าขุดมาอ่าแต่ดนได้นี่ตอนนี้เป็นวิชาการไปแล้วเนาะ <laughs> บ่มีจ้ะ แต่มีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่ามีอยู่ นี่เห็นน้ำแล้ว รอบนี้บ่บ่ขลึงแต้งแล้วเนาะเจ็บพี่น้องขลึงแต้งเป็นหลายรอบแล้ว อู้พี่น้องอยู่เลิกขนาด นี่พี่น้อง นะตะปู นี่ นะ กระโตบ่ได้ใหญ่พี่น้องตัวน้อยๆเนาะ เฮาก็อาศัยเก็บอ่าลายโตต่อลายโตเนาะนี่ ยาครบนะ นี่เนาะ นี่ ก็เอาไปทีละโตทีละโตเนาะ ชีวิต โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เฮาก็ขุดปูได้มาเป็นเทียพอยแต่ว่าได้หลายได้น้อยนี่ยังบ่ทันฮู้เนาะเดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นพี่น้องว่าเฮามาขุดปูมื้อนี้นี่มันได้หลายหรือว่าได้น้อยแล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศอยู่บ้านเฮาตอนนี้เนาะยังอุดมสมบูรณ์พอที่ว่าเฮาสิพึ่งพาอาศัยหรือว่าหาคบหากินตามธรรมชาตินี่ยังได้คือสมัยแต่ก่อนบ่ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันอยู่เฮือนเนาะไปเบิ่งปูของเฮาว่าได้หลายได้น้อยส่ำใดพี่น้อง โอเคนะท่านผู้ชมกะตอนนี้เฮากะมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสิมาไขให้เบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะนี่ อู้สั่นจนบ่ได้พี่น้องความหลายจักหลายหรือน้อยพุ่นแหละเนาะ นี่จะมาเบิ่งพร้อมๆกันนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ตะปูของเฮา นะ <laughs> บ่ลง นี่ อันนี้นะพี่น้องนะ ไปมืดมือ <laughs> นะก็ได้หน่อยนึงนะพี่น้องนะ ก็พอมกอยู่นะ
แป๊บนึง
ครับหนึ่ง เบิ่งก็คือสิหน่อยๆไว้ ก็ได้อยู่เนาะประมาณครับหนึ่ง ก็สิประมาณนี้เนาะหาคบหากินอยู่บ้านเฮาก็ได้พี่น้องเนาะ ก็ คันถ้าหากว่าไปโละก็หากพอได้อยู่เนาะพอได้กินดำคาบดำเอยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็อย่าหาเฮ็ดเนาะเรื่องอันคะลึงแต้งคะลึงแต้งนี่พี่น้อง มันบ่ได้ผล คนอื่นเฮ็ดอาจจะได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราไปเฮ็ดแล้วมัน เอ่อมันยังกัดอยู่คือเก่าเจ็บนะพี่น้องเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี